นะครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวเป็นประจำให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมหรือปลูกพืชทุกชนิด วันนี้ผมจะพาพี่น้องที่ปลูกแตงโม มาคุยกับเจ้าของสวนแตงโมนะครับว่าเขาปลูกยังไง แตงโมเขาทั้งสวยทั้งใหญ่ลูกยาวครับแต่เฮียสมพงษ์ไม่เน้นดกครับ <laughs> ตามผมมาครับ อาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำชื่อหน่อยครับพี่ชื่ออะไรครับ
โอ้ผมสมพงษ์เจ้าเดิมครับผมแตงโมครับ
ครับผมและที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่อยู่ตำบลหนองมะแดงครับอำเภอบ้านบึงครับชลบุรีครับ
ครับผมแล้วอันนี้แตงโมตรงนี้กี่ไร่ครับ
แตงโมตรงนี้สิบไร่ครับ
สิบไร่แล้วเฮียสมพงษ์ฉีดโสมแดงไปกี่เที่ยวแล้วครับ
เออสีสมแดงไปทั้งหมดสี่ครั้งแล้วครับครั้งที่ห้าก็หวังอาจจะเป็นวันที่ห้านี่แหละครับ
ครับผมโอ้โหแล้วนี่แตงตรงนี้ระยะเวลามันอันนี้มันกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ก็กำหนดตัดวันที่สิบครับเพราะว่าชุดนี้ผมปลูกสิบไร่ผมสั่งโสมแดงมา ชุดใหญ่เลยครับลังหนึ่งเลย
ครับผม
เพราะว่าแล้วเมื่อสั่งมาเป็นลังแล้วก็เขาให้ผลผลิตดีต้นทุนมันก็น้อยลง
ครับ
ก็เลยมีอะไรดีๆก็เลยอยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรมาใช้ด้วยกันครับ
<laughs> ครับผม
ก็เดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรนะครับนี่ครับแตงโมผมสิบไร่ครับ
โอ้โห
สิบไร่ครับชุดนี้ผมไม่ได้เน้นดกมากครับเน้นใหญ่ครับดูครับลูกใหญ่ครับ
นั่นจะโอ้โหนี่นี่อีกสิบวันเก็บครับ
ลูกใหญ่นะครับ เอออันนี้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งจะตัดได้แล้วครับ
โอ้โหนี่ นี่ยังใหญ่ไม่เท่าไหร่นะโอ้โหร่องนู้นมันบึกเลยอ่ะ
ก็ ก็น่าจะอยู่ประมาณลูกเจ็ดแปดโลแล้วครับ
โอ้โห
ชุดนี้เพราะว่าเน้นใหญ่ครับ
เน้นใหญ่ครับ
เพราะว่าโสมแดงฝาขาวของเขาดีจริงๆครับพี่น้องครับ แล้วก็ ฉีดฝาแดงก่อนกับอะมิโนเปิดตาดอกบำรุงเถาบำรุงใบบำรุงยอด ให้เขาสมบูรณ์เต็มที่เขาก็ให้ลูกเราดี และเมื่อว่าผมมีสิ่งดีๆก็อยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรใช้เลยครับฝาแดงกับอะมิโนนี่เรามาบวกกันตอนเขาประมาณยี่สิบวันหรือยี่สิบห้าสามสิบวันเราฉีดตัวนี้ก่อน
ครับ
ให้เถาดีใบดียอดดีเขาก็จะให้ผลผลิตออกมาให้ลูกดกลูกใหญ่ ชุดนี้ของผมแตงโมเสมอครับ ใช้โสมแดงครับพี่น้องเกษตรกร หลังจากตัดอีกสิบวันผมจะฉีดฝาขาวตอนนี้ผมฉีดไปแล้วรอบนึงฝาขาวก็วันที่ห้านี่ฉีดอีกรอบนึงก็น่าจะตัดได้เพราะว่าฝาขาวเขาจะสร้างใหญ่หวาน เนื้อแน่นดี
ครับ
ในเมื่อว่าผมมีสิ่งดีๆอยาก จะแนะนำพี่น้องเกษตรกรในเมื่อมีสิ่งดีๆแล้วก็ใช้คนเดียวมันก็ไม่สบายใจครับพี่น้อง ก็เลยจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรครับ ถั่วแตงโมแตงกวา พืชผักผลไม้ครับฉีดเลยครับฝาแดงกับอะมิโนคู่กัน สวย หลังจากฉีดไปสามวันพี่น้องจะเปลี่ยนทันทีเลยว่าแตงโมหรือว่า พืชผักผลไม้เนี่ยใบเขียวยอดดีออกดอกได้ผล
ครับ
และเมื่อว่าผมใช้คนเดียวมันก็ได้คนเดียวก็เลยก็อยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรมาใช้ด้วยกันโสมแดงครับพี่น้องโสมแดงให้จำขึ้นใจว่าให้อยู่ในใจเสมอเลยครับโสมแดงต้องอยู่ในใจเสมอของ ตอนนี้สมพงษ์เนี่ย ทำสวนแตงโมทำตลอดเลยครับโสมแดงก็ว่าอยู่ในใจเสมอ ในเมื่อว่ามีสิ่งดีๆอยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรมาใช้เลยครับไม่ต้องลังเลใจผมเนี่ยเป็นคนที่เชื่อคนยากที่สุดแต่ผมก็ต้องตายเพราะโสมแดงครับ อันนี้พูดจากใจจริงครับแตงโมสิบไร่ชุดชุดนี้สวยมากเลยครับเพราะว่าไม่ได้ฉีดยาตัวไหนครับ ฉีด โสมแดงฝาแดงฝาแดงฝาแดงตลอดมาเลยครับแล้วก็ ขึ้นน้ำธรรมดาเนี่ยผมฉีดฝาขาวไปรอบนึงนี่รอบสองจะฉีดวันที่ห้านี่ก็วันที่สิบก็ต้องตัดตัดได้แล้วครับพี่น้องดูเลยครับสวย ก็ผมก็เลยอยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรมาใช้ด้วยกันเลยครับไม่ต้องลังเลใจครับผมใช้มาโสมแดงตอนนี้หกปีแล้วครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็ดีขึ้นหมด มีทุกอย่างพร้อมหมดทุกอย่างแล้วครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากพี่น้องก็มีแต่ฝาแดงกับอะมิโนแล้วก็ฝาขาว ให้พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องลังเลใจครับให้นึกในใจว่าโสมแดงอยู่ในใจตลอด วันนั้นพี่น้องจะสำเร็จความตั้งใจไว้ว่าอยากได้อะไรต้องได้ครับ
ครับ
ในเมื่อเราไม่ทิ้งโสมแดงทุกอย่างทุกอย่างดีขึ้นหมดครับ สุดท้ายก็ให้พี่น้องใช้เลยครับ
ครับผมและ
ยืนยันจากผม
ครับ
สมพงษ์ชลบุรีครับ
<laughs> ครับสุดยอดนะครับอันนี้ก็คือที่เฮียสมพงษ์นี่คือแฟนพันธุ์แท้อันนี้ปีที่หกหรือที่เจ็ดอะ
ปีที่หกแล้วครับจะย่างปีที่เจ็ดปีหน้านี้แหละครับ
ปีที่หก ครับผมก็เฮียสมพงษ์นี่ใช้มาตลอดครับจากเป็นคนที่ล้มละลาย
ครับผม
ก็เวลานี้เฮียสมพงษ์มีทุกอย่างนะครับรถตรงรถไถมีครับไปรับจ้างอยู่ที่อีสานใช่ไหม
ครับผม
<laughs> แล้วอันนี้ดู กล้องลองซูมดูนี่คือแตงเฮียสมพงษ์เฮียสมพงษ์พาดูครับ
นี่ครับ
นี่ดู ครับแต่ตรงโอ้โหใหญ่มากครับแต่เฮียสมพงษ์จะไม่เน้นดอกแต่เน้นลูกใหญ่ และอีกโอ้โหนี่วันที่สามอีกเจ็ดวัน มันจะขยายไปขนาดไหนดูครับอันนี้ อยากจะเฮียสมพงษ์นะครับ อ่ายืนยันความมั่นใจว่าเฮียสมพงษ์แตง
ผมใช้ฝาฝาแดงกับอะมิโนครับฉีดไปเรื่อยๆมันจะปรับสภาพดิน
ครับ
ให้รากออกดีให้ยอดเดินดีใบเขียว แต่เมื่อว่าแตงโมพืชผักผลไม้ทุกอย่างแล้วฉีดตัวนี้เข้าไปมันจะใบเขียวมันจะยอดดียอดก็สมบูรณ์ดีเขาก็ให้ลูกเราสวย
ครับ
พอหลังจาก สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันเราก็ลดลงมาเราก็ฉีดฝาขาวไปหน่อยๆนึงแล้วก็ขึ้นน้ำธรรมดาก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปธรรมดามันธรรมชาตินะครับ
ครับ
แต่ว่าเราต้องเน้นฝาฝาแดงกับอะมิโนก่อนให้เขา
ครับ
ใบสวยยอดสวยใบดี
อ๋อครับ ครับ
แต่เมื่อว่าเขาสมบูรณ์แล้วเนี่ยเขาก็ให้ลูกเราดีลูกโตลูกใหญ่ครับลูกดกครับชุดนี้ผมดกด้วยใหญ่ใหญ่ใหญ่ก็เยอะดกก็ดกครับชุดนี้โสมแดงใช้เลยครับพี่น้องไม่ต้องลังเลใจ
ครับ ครับ ครับ
โสมแดงอยู่ในใจเสมอสำหรับสมพงษ์ชลบุรีครับ
ครับแล้วอันนั้นครับโทษนะครับแล้วเฮียสมพงษ์ใช้ยาตัวไหนด้วยไหมครับ
ใช้แต่ฝาขาวครับกับฝาแดงครับผม
ในส่วนนี้คือไม่ได้ใช้เลย
ไม่ใช่อะไรเลยครับใส่ โสมแดงอย่างเดียวครับ
ครับผมโอ้แล้วแล้วแล้วปุ๋ยนี่เฮียสมพงษ์ใส่เป็น
ก็ปุ๋ยนี่ผมก็ใส่ธรรมดาทำทำทำของธรรมชาติของพืชผักผลไม้ครับก็ปล่อยเนี่ยมาก็ไร่หนึ่งก็ต่อต่อสองโล
สูตร ครับ
อย่างเนี้ยก็ปล่อยน้ำมาเรื่อยๆแต่ผมไม่ได้เน้นปุ๋ยมากอะไรครับก็
อ๋อคือ ไร่ไร่หนึ่งคือไร่หนึ่งนี่
เน้นยาครับ
ไร่หนึ่งนี่ใส่ปุ๋ยเคมีประมาณ
ก็ประมาณถึงมากสุดก็ไม่เกินสามโลต่อไร่ครับ
โอ้โหความประหยัดครับ
ก็เพราะว่าผมมีโสมแดงมาช่วยแล้วผมก็ลดต้นทุนลงมาครับลดปุ๋ยลงมาครับ
<laughs> ก็คือ สรุปง่ายๆคือไร่หนึ่งใช้ปุ๋ยสามกิโล
ครับผม
โอ้โหปุ๋ยสามโลแล้วฉีดโสมแดงโน่น
พี่น้อง
ดูครับดูแล้วดูลูกนู่นครับไปนู่นนะลูกทั้งนั้นเลยครับ ครับผมชัดเจนไหมครับแล้วอันนี้อัตราการฉีดเออเล็กๆเดี๋ยวสมพงษ์ใส่กี่ซีซี
ก็ตอนนี้ถ้าน้ำสองร้อยลิตรเราต้องใส่ไปประมาณสี่ฝาของฝาแดงนะครับเนี่ยของฝาเขามีอยู่ครับสี่ใส่สี่ฝาต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับผม
ครับผมแล้วก็ฉีดไปเพราะว่าถ้าว่าที่สิบไร่เนี่ยเราต้องฉีดประมาณถึงสี่ร้อยลิตรเราก็ใส่ไปประมาณสักสี่ฝาต่อน้ำสองร้อยลิตร
อ๋อ ครับ
แล้วก็เราก็นี่ใส่ไปประมาณห้าช้อนบวกเข้าไปกับฝาแดง
ครับ ครับ
ทีนี้เขาก็จะให้ความสมบูรณ์ให้เรายอดออกดีรากเดินดีใบดีเถาดีครับพี่น้อง
ครับผม โอ้
ไม่ว่าเป็นแต่แตงโมครับถั่วก็ได้เหมือนกันครับถั่วแตงกวานี่ใช้ได้ครับพี่น้องพืชผักผลไม้ทุกอย่างฉีดได้ครับ
ครับผม
ปรับสภาพดินดีครับรากออกดีใบดียอดดีครับพี่น้อง
ครับ
ให้นึกในใจว่าโสมแดงอยู่ในใจเสมอครับผมตอนนี้ก็ทิ้งเขาไม่ได้แล้วก็
<laughs>
มีของดีๆก็อยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรมาใช้ด้วยกันครับ
ครับ
มีของดีแล้วก็ห่วงใช้คนเดียวพี่น้องเกษตรกรก็ไม่รู้ครับผมเลยจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรใช้เลยครับ
ครับแล้ว
โสมแดงแน่นอนครับ
ครับชัดเจนนะครับนี่ครับคำยืนยันจากเฮียสมพงษ์แหวนวันแท้ใช้มาแล้วหกปีจากเป็นคนล้มละลายตอนนี้มีทุกอย่างครับแล้วพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ปลูกแตงโมหรือปลูกพืชทุกชนิด จะลังเลใจอยู่ทำไมครับลองไปใช้ดูครับปุ๋ย แตงกูแตงโม สามกิโลต่อหนึ่งไร่นะครับแล้วฉีดโสมแดงบำรุงเล็กๆเป็นฝาแดง พอโตมาเป็นหมากเป็นหน่วยเป็นหมากก็เป็นฝาขาวแตงโมจะผิวสวย แล้วเนื้อจะแน่นรสชาติหวานกรอบใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมชัดเจนนะครับโอ้โหก็นี่ครับก็ฐานนี้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณพี่สมพงษ์นะครับแฟนพันธุ์แท้โสมแดง
ครับผม
เพราะโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้จะช่วยบำรุงใบบำรุงต้นบำรุงราก ทำให้รากเดินดีตัวนี้จะปรับสภาพดินทำให้ดินซุยดินหลวมทำให้ดินมีคุณภาพนะครับพืชจะดูดซับสารอาหารมาเลี้ยงต้นเลี้ยงใบแล้วจะออกลูกสวยแบบนี้ครับแน่น โอ้โหฟังเสียง โอ้โหแปะแปะนั่นปึกนั่นปึกโอ้โหอย่างนี้เฮียสมพงษ์รวยอย่างเดียวครับ เราต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดง อาหารชูกำลังพืชมาช่วยให้พี่น้องเกษตรกรเมืองไทยได้ลืมตาอ้าปากตัวจริงครับใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จนโอ้
ไม่รู้
เยี่ยม เยี่ยม